สวัสดีและก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดสุขุสุคนนะคะคลิปนี้ตีก็จะพาทุกคนไปชมเส้นทางการไปนานะคะ ตีจะพาทุกคนไปเล่นนานะคะไปเที่ยวนาไปเที่ยวทุ่งอ้อยป่าอ้อยนะคะ ก็ชมบรรยากาศตามเส้นทางไปเลยนะคะอันนี้ยังอยู่เส้นทางใหญ่นะคะเส้นทางหลวงนะคะ ต้องเอาเสียง ลงเบาๆนิดนึงนะคะเพราะว่านั่งมอเตอร์ไซค์นะคะนั่งมอเตอร์ไซค์เสียงลมแรงมากเลยนะคะ ก็ชมพญาชมไปด้วยกันเลยนะคะ บรรยากาศ เส้นทางไปนานะคะเลี้ยวซ้ายเข้าไปเลยนะคะ เส้นทางไปนาทำได้สวยมากเลยนะคะ ปูลาดยางไป ด้วยนะคะ บรรยากาศก็ดีนะคะต้นไม้ใบหญ้านะคะ ทางก็แคบนิดนึงแต่ว่าสวยค่ะสวย แบ่งเป็น2เลนนะคะ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนานะ เส้นทางนี้ลาดยางได้สวยงามมากเลยนะคะ เส้นทางนี้รถไม่ค่อยวิ่งสักเท่าไหร่นะคะ มีแต่ป่านะคะ แต่ว่าโอ้ทำได้สวยงามมากเลยนะคะ ดูสิคะ ลาดยางอะไร สวยงามมากเลยค่ะทำได้สวยมาก ขนาดไม่ค่อยมีรถวิ่งนะคะ นานๆทีถึงจะมีรถวิ่งนะคะ อาจจะทำ ถนนหนทางได้สวยมากเลยนะคะ มีแต่ป่านะคะแถวนี้ ก็เข้าเขตชุมชนบ้านคนแล้วนะคะ ทุกคนนะคะ ไกลเขตนี้ไปก็จะเป็น เข้าเขต ทุ่งไร่ทุ่งนาเหมือนเดิมนะคะเป็นเขตป่าอ้อยนะคะ ส่วนมากคนแถวนี้เขาจะทำอาชีพแบบมีทำไร่ทำนาปลูกอ้อยนะคะ ปลูกอ้อยเลี้ยงสัตว์นะคะแถวนี้ นะคะ อันนี้อยู่เขตชุมชนบ้านคนนะคะ ออกมาจากทุ่งนา ทางลัดทุ่งนามาแล้วก็เนี่ยค่ะ มาเขตชุมชนบ้านคนนะคะ เขตนี้ ชุมชนบ้านคน มีร่องน้ำร่องระบายน้ำนะคะ ร่องระบายน้ำอย่างดีเลยนะคะ เวลาฝนตกน้ำก็ไม่ ขังนะคะ จะไหลลงสู่ร่องระบายน้ำเลยนะคะข้างๆทางจะเห็นเป็นร่องระบายน้ำนะคะ เวลาน้ำฝนตกก็ไหลลงร่องระบายน้ำนั่น นี่ก็เนี่ยทางไปนาแล้วนะคะเนี่ย ทางนี้ ใกล้จะถึงนาแล้วล่ะค่ะ ทางอยู่ทางแยกนะคะเป็นเขตชุมชนบ้านคนแล้วก็เป็นทาง ก็คือใกล้จะถึงนาแล้วนะคะ นี่ค่ะวิวสวยมากเลยค่ะนี่ค่ะอันนี้จะข้างซ้ายมือก็จะเป็นทุ่งนานะคะแล้วก็ป่าอ้อยนะคะขวามือก็เหมือนกันนะคะทุ่งนาแล้วก็ป่าอ้อยนะคะแถวนี้เขาจะ เฮ็ดนาแล้วก็ปลูกอ้อยเลี้ยงสัตว์นะคะแต่ เดี๋ยวนี้เขาส่วนมากเขาจะพากันชอบ เลี้ยงประชาชนแถวนี้จะเลี้ยงแพะนะคะ เลี้ยงแพะ เลี้ยงวัวนะคะส่วนมากแถวนี้จะชอบเลี้ยงแพะเลี้ยงวัว นะคะแล้วก็เลี้ยงปลาขุดบ่อปลาขุดบ่อปลาตามโครงการอะไรนะที่ว่าหน่วยละ 2,500 ของรัฐบาล นะคะแถวนี้ เขาจะใช้แบบนี้กันนะคะ ชอบปลูกต้น กล้วยนะคะ ใส่แคมถนนหนทางนะคะ วิวสวยมากเลยนะคะมีแต่ป่าอ้อยทั้งนั้นเลยนะคะแถวนี้นะคะ ทั้งสองฝั่งทางจะมีแต่ป่าอ้อยเพราะว่าส่วนมากจะปลูกอ้อยนะคะส่วนใหญ่มาก สวยมากเลยนะคะเขียว งามตามากเลยนะคะ คราวนี้เราก็มาถึงทางเข้านาแล้วนะคะ ทุกคนทางเข้านาก็ปูคอนกรีตนะคะ ทางเข้านาเป็นคอนกรีตไปจนถึงเถียงนาเลยนะคะ ไปถึงนาเลยนะคะ ไปถึงนาที่ ตีทำเลยนะคะ ไปถึงไร่อ้อยที่ตีทำเลยนะคะ เป็นทางคอนกรีตไปเลยนะคะจำนาเลยนะคะ ทางโอ้โหเป็นตาสะออนนะคะ เป็นตาสะออนนะคะ ทางอันนี้นะคะ นะคะ เป็นทางคอนกรีตไปถึงที่นาเลยเดี๋ยวไปถึงนาตีจะพาไปชมอ้อยนะคะ อ้อยกำลังเกิดกำลังขึ้นงามเลยนะคะ อ้อย นะคะ ทุกคน นะคะ ก็อาทิตย์หน้าถ้าหยุดก็น่าจะมาสับหญ้าอ้อยนะคะ ไม่ได้ฉีดยานะคะ
ค่ะทุกคนนะคะมาถึงนาแล้วนะคะ
เพราะว่าอ้อยไม่เยอะนะถึงนาแล้วนะคะ
นะคะ
นะคะ ถึงนาแล้วก็อ้อยไม่เยอะนะคะ
บรรยากาศที่นานะคะ
นะคะ อ้อยกำลังขึ้นนะคะนะ
ไร่อ้อยนะคะ
ทางข้างนั้นขึ้นแล้วนะคะ ทางข้างนะคะ ตรงนี้ยัง ค่ะก็ ขึ้นไม่เยอะนะคะ ตรงนี้นะคะ เพราะว่าเพิ่งจะปลูกนะคะ เพิ่งจะปลูกนะคะ ก็ฝั่งนั้นก็ขึ้นยาวแล้วนะคะ เป็นกายหัวเข่าแล้วนะคะ นะคะตีพาไปดูนะคะ ไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ มาไกลนะคะ ส่วนนี้นะคะ ไกลค่ะ ส่วนอ้อยส่วนนี้อยู่ห่างจากบ้านประมาณ 15-16 กิโลนะคะ อ้อยส่วนนี้อยู่ไกลบ้านค่ะ นะคะ อ้อยกำลังขึ้นเลยนะคะ ถ้าขึ้นยาวขึ้นมาโอ้โหหนาตึ๊บเลยนะคะ ถ้าขึ้นแบบนี้นะคะ ขึ้นยาวขึ้นมาหนาตึ๊บเลยนะคะ นั่นก็จะเป็นเส้นทางที่เราผ่านมากันนะคะนะคะ
อ้อยกำลังงามเลยนะคะ
บรรยากาศนะคะ
ค่ะ
คลิปนี้ตีก็คงขอจบเพียงแค่นี้นะคะทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
ก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย